ถ้าพูดถึงโปรแกรม Excel นะคะ บางคนอาจจะมองว่าเป็นโปรแกรมที่ยาก ซับซ้อน ดูไกลตัว หรืออาจจะไม่จำเป็นต้องใช้ แต่มันจะจริงหรือเปล่านะ สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาววิรวรรณ ผดุงผลค่ะ เป็นแชมป์ Excel จาก MOS Olympic Thailand Competition 2024 และเป็น Top 5 Excel จากเวที Microsoft Office Specialist World Championship 2024 ที่ประเทศสหรัฐอเมริกาค่ะ วันนี้เราจะพาไปส่องเว็บไซต์สมัครงานกันค่ะ ทุกคนก็คงเคยมองหางานผ่านเว็บไซต์เหล่านี้กันอยู่แล้วใช่ไหมคะ แล้วเคยเจอกับข้อความพวกนี้บ้างไหมคะ ที่ว่าต้องมีคุณสมบัติ มีความชำนาญในการใช้โปรแกรม Microsoft Office ทั้งโปรแกรม Microsoft Word Excel หรือ PowerPoint หรือมีความรู้ด้าน Excel Pivot Table VLOOKUP อยู่ในระดับดี เชื่อว่าในหลาย ๆ ตำแหน่งก็คงจะหนีไม่พ้นคุณสมบัติพวกนี้ แล้วก็ได้แต่ถามตัวเองว่าเราคือดีไหมนะ ดีเขากับดีเรามันเหมือนกันไหม ก็คงทำให้ทุกคนเกิดความกล้าๆกลัวๆว่าเราเหมาะสมกับคุณสมบัติที่บริษัทนั้นๆต้องการจริงหรือเปล่า วันนี้นะคะเราจะมาขจัดความกังวลให้หมดไปด้วยมาตรฐานสากลจาก Microsoft Office Specialist แค่เรามีใบรับรองนี้ก็บอกเลยได้ว่าเรานี่แหละของจริง ไม่ได้บอกเองนะ แต่ Microsoft เนี่ยแหละบอกเองสำหรับคนที่สนใจนะคะ ง่ายมากเลยค่ะ ใช้เวลาสอบแค่ 50 นาทีนะคะ สอบเสร็จรู้ผลเลยค่ะ พร้อมรับใบเซอร์ไปใช้สมัครงานกันได้เลยค่ะ เราได้ทำการรวม trick การทำข้อสอบไว้แล้วนะคะ ถ้าใครสนใจสามารถติดตามต่อใน EP ต่อไปได้เลย